มาเบิ่งเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะไปทำงานสู่ตลาดแรงงานกันแน่นะคะ ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดนครพนมเพิ่นมีการจัดโครงการส่งเสริมความรู้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และก็กิจกรรมเนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานประจำปี 2568 เพื่อที่จะส่งเสริมเด็กและก็เยาวชนได้เข้าใจเรื่องของข้อกฎหมาย การคุ้มครองแรงงานและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยที่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ตำบลคำเตย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ว่าที่ร้อยตรีรวยลุงไคร่บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และก็กิจกรรมในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงาน ประจำปี 2568 โดยมีนางสิริวีรา ศิระสิทธิกุล สวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน และก็ผู้บริหารสถานประกอบกิจการ ตลอดจนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และกับปีที่ 6 โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์เข้าร่วม 180 คน สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานเทื่อนี้ก็เพื่อให้เด็กและก็เยาวชนที่ใกล้จบการศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย เรื่องของการคุ้มครองแรงงานเบื้องต้น รวมทั้งประเภทงานและก็สถานที่เฮ็ดงาน ที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและก็ความปลอดภัย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และก็สร้างความปลอดภัยให้สามารถป้องกันตนเองจากการถูกละเมิดสิทธิด้านแรงงาน และก็บ่ตกเป็นเหยื่อของการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย ซึ่งกิจกรรมภายในงานก็มีเรื่องของการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานและก็ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานเบื้องต้น การเฮ็ดกิจกรรมกลุ่มส่งเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัย และก็วินัยในการเฮ็ดงาน รวมทั้งกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน อย่างเช่นการตรวจสอบและก็การบำรุงรักษา ระบบป้องกันอัคคีภัย ระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า โดยได้ดำเนินงานร่วมกับทางชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงาน จังหวัดนครพนม ภายใต้หัวข้อจป.ทั่วไทย รวมใจสร้างความปลอดภัยสู่สังคมไทยนั่นเองค่ะก็ถือว่าเยาวชนก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะคะโดยเฉพาะม.3
ครับ
กับม.6 บางที่ก็อาจจะเลือกเข้าสู่สายอาชีพแล้วก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็เข้าสู่ตลาดแรงงานนั่นเองค่ะ